นี่เป็นของพี่น้องลาหูนะครับนะ
พี่น้องลาหูเนี่ยนะครับเวลาเราเต้นรำแบบนี้เนี่ยก็ผู้ชายนะจะเป็นแคนเป็นแคนน้ำเต้านะครับการเต้นรำลักษณะนี้ผมบอกถึงการเฉลิมฉลองนะการแสดงความโชคดีนะฮะให้คนที่ได้เต้นรำและคนที่ได้ชมเนี่ยนะครับมีความโชคดีนะฮะแล้วก็ ทำอะไรนะฮะก็เจริญงอกงามนะค้าขายได้เงินได้ทองนะปลูกพืชผักนะฮะก็เจริญงอกงามแล้วก็ทำอะไรก็รุ่งเรืองครับ มีหลายจังหวะนะฮะยี่สิบกว่าท่านะครับเนี่ย ผู้ชายครับ
ค่ะสวัสดีนะคะส่วนมากผู้ชายเป่าแคนเต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าหน่อมือกะเคนะคะจะเป็นภาษาลาหูหน่อมือกะเคแปลว่าเป่าแคนแล้วเต้นเป็นการอวยพรขอบคุณหลายสิ่งหลายอย่างในรอบปีที่ผ่านมาเป็นการเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ของพี่น้องชนเผ่าลาหูนะคะต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมชุดชนเผ่าการเต้นของพี่น้องชนเผ่าลาหูบาเกียวนะคะลาหูของเรามีตั้งเจ็ด แปด เก้าชนเผ่านะคะแยกแขนงไปหนึ่งในลาหูที่ยังคงวัฒนธรรมและยึดมั่นทั้งการไต่ไกลที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราก็คือพี่น้องชนเผ่าลาหูบาเกียวนะคะผู้หญิงลาหูบาเกียวอีกสักครู่จะออกมาเต้นใน ชื่อชุดปอยเกและซึ่งเราจะหาชมได้แต่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาจนถึงวันที่สิบมกราโดยประมาณทุกปีนะคะ อันนี้เป็นชื่อชุดที่เรียกเป็นภาษาชนเผ่าลาหูบาเกียวก็เรียกว่าหน่อมือกะเคเวนะคะหน่อมือกะเคเวหน่อมือแปลว่าเป่าแคนนะคะกะเคเวแปลว่าการเต้นรำนะคะซึ่งจะมีท่วงท่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเรามียี่สิบกว่าท่วงท่านะคะวันนี้เราเอามาโชว์ ให้รู้ว่าเรามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่น่าศึกษาช่วงจังหวะสั้นๆนะคะเพราะว่าเรามีสองชุดการแสดงนะคะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ผู้หญิงออกมา จะได้ บรรยายท่วงท่าให้อิดให้พี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ ในที่นี้ได้ทราบกันนะคะ ลาหูของเรามีทั้งลาหูเซและลาหูบากิวลาหูนะลาหูบัลลาลาหู ลาหูซีแล้วก็ลาหูมือนื้อ ลาหูหลายอย่างนะคะประมาณเก้าลาหูในที่นี้เราเป็นหนึ่งในลาหูค่ะคือเราเป็นลาหูบากิวนะคะ มีบาหูบากิวต้นกำเนิดมาจากประเทศ จีนแล้วก็ย้ายอพยพมาสู่ประเทศเมียนมาแล้วก็ เข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะคะมาตั้งรกรากอยู่ที่ดอยวาวีของเรานะคะพี่น้องกลุ่มใหญ่ของบาเกียวอยู่ที่ห้วยมะสังค่ะขอบคุณมากนะคะ จังหวะแรกเป็นจังหวะสวัสดีนะคะ ทั้งมือและเท้าต้องไปข้างเดียวกันค่ะ สิ่งสำคัญคือความความสามัคคีเน้นย้ำความสามัคคีค่ะ สังเกตได้จากเท้านะคะพี่น้องสังเกตได้จากเท้าถ้าคนไหนก้าวผิดข้างนะคะจะทำให้ล้มทั้งแถวเลยค่ะ เท้าและมือต้องประสานกันนะคะต้องเกิดความประสานกัน ชื่อชุดการแสดงนี้มีชื่อชื่อว่าปอยแกะและนะคะปอยแกะและเป็นของพี่น้องชนเผ่า ลาหูบากิวค่ะ เช่นกันนะคะ ชุดการแสดงชุดนี้เราจะจัดขึ้นเป็นการเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สิบ มกรานะคะ เป็นการเฉลิมฉลองเคาะเจ้าเวหรือว่าปีใหม่ค่ะ ภาษาลาหูเรียกว่าเคาะเจ้าเวนะคะ ปีใหม่ ชุดที่พี่น้องชนเผ่าเราใส่เป็นชุดที่ทำขึ้นมาจากการถักทอด้วยมือนะคะ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่เราภูมิใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ